การเปลี่ยนคำอุปสรรคคำนำหน้าหน่วย จะเปลี่ยนยังไงให้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ วันนี้พี่ฟาร์มมีคำตอบ น้องๆจะเปลี่ยนคำนำหน้าหน่วยให้ไวเนี่ยนะครับ น้องๆต้องรู้จักคำศัพท์ของ prefix เหล่านี้ให้หมดเลย เหมือน vocabulary นะ ถ้าเรารู้จักคำพวกนี้ว่าแปลว่าปริมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับ การแปลงคำนำหน้าหน่วยง่ายมาก เรามาศึกษาแนวทางจากตัวอย่างนี้กันนะครับ 10 เซนติเมตรเป็นกี่นาโนเมตรเอ่ย อย่างแรกนะครับต้องรู้ให้ได้เลยว่าเซนติกับนาโนเนี่ยคืออะไรนะ เซนติคือ 10กำลังลบ2ครับ ส่วนนาโน 9 คือเลข 9 นะจ๊ะ 10กำลังลบ 9 นั่นเองนะครับ วิธีแรกที่อยากจะชวนน้องๆทำนะฮะ เร็วดีเหมือนกันคือการตัด factor นะครับ จาก 10 เซนติเมตรครับ เราปลดคำว่าเซนติออกมาจ้า เซนติคือ 10กำลังลบอะไรฮะกำลังลบ 2 ปลดปุ๊บก็เลยเหลือแต่คำว่าเมตรใช่ไหมทีนี้เราอยากจะให้มันกลายเป็นนาโนเมตร ไม่อยากจะให้เหลือเมตรนะครับ เราจะต้องคูณมันด้วย factor เพื่อให้มันเกิดการตัดหน่วยครับ เอาเมตรเนี่ยตัดกับเมตรใช่ไหมแล้วให้เหลือเป็นนาโนเมตร ทีนี้สิ่งที่เราจะเอาเข้ามาคูณครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ 1เพื่อไม่ให้ค่าเดิมของเขามันถูกเปลี่ยนแปลงจริงไหมเราจะทำยังไงเราก็ดูจากความรู้ที่ทราบว่า 1 นาโนเมตรนะครับมีค่าเท่ากับ 10กำลังลบ 9 เมตรใช่ไหมงั้นเรามาใส่เลยครับ 1 นาโนเมตรก็คือ 10กำลังลบ 9 เมตร เห็นไหมครับ factor ตัวนี้เกิดจากการที่ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยค่ามันเท่ากันนะ ดังนั้นมองก้อนนี้ก็คือเลข 1 ถูกไหมเมตรตัดเมตรนะครับ เดี๋ยวแน่นอนครับออกมาเป็นนาโนเมตรเลยนะจ๊ะ เราก็คิดเลขที่อีลุงตุงนางอยู่ตรงนี้นะ ออกมาจะได้เป็น 10กำลัง 8 นาโนเมตรนะจ๊ะ ไปต่อกันวิธีที่ 2 นะ วิธีที่2เนี่ยก็มาจากการที่เราสังเกตวิธีที่ 1 นั่นแหละนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราเปลี่ยนหน่วยนะ เราจะปลดคำนำหน้าหน่วยเดิมออกมาก่อนถูกไหมแล้วเราจะหารด้วยคำนำหน้าหน่วยใหม่ปลายทางที่เราอยากจะให้เขาเป็นน่ะ อยากให้เขาเป็นนาโนก็หารด้วยค่าของนาโนนะครับดังนั้นเราจะลองเอาวิธีนี้มาทำดูซิมันเร็วขึ้นมากขนาดไหน 10 เซนติเมตรเซนติเหรอ ปลดเซนติออกมาก่อนเลย 10กำลังลบ 2 แล้วหารด้วยปลายทางอยากให้เป็นอะไร นาโนใช่ไหมนาโนคือ9ลบ9พรึบออกมา เฮ้ย บรรทัดเดียวจบได้ 10กำลัง 8 นาโนเมตร อู้เร็วมากเลยนะครับ ก็อยากจะให้ใช้วิธีนี้นะ หลักการง่ายๆเลยครับปลดคำนำหน้าหน่วยตัวเก่าออกมานะครับ แล้วหารด้วยคำนำหน้าหน่วยอันใหม่ที่อยากให้เป็นครับ ปลดของเก่าหารด้วยของใหม่ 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 คิดเลขนิดเดียวจบเลยจ้า เห็นแล้วนะครับว่าฟิสิกส์นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เรามาเรียนรู้ด้วยกัน เรียนด้วยความเข้าใจแล้วก็สนุกไปกับมัน มาเจอกันที่ PhysicsFarm นะ